สวัสดีค่ะ พบกับมาลอนนะคะ วันนี้ก็จะมารับคำท้านะคะ เป็น ปิดตาทำสไลม์สูตรใสเนาะ เพราะว่าก็จะทำขายอยู่นะ นี่แต่มาลอนจะใส่แค่บอแรกให้ดู เอ้ยไม่ใช่บอแรกว่ะกิสลีนให้ดูนะ เพราะว่านอกจากนั้นเป็นสูตรลับนะคะ ไม่มีสารพิษจริงๆเนาะ เลมอนมุกค่ะ โอเค นี่ ก่อนนะ เดี๋ยวหาไปเอาก่อน นี่ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมี สูตรใส่ขายนะ เพราะว่ามันจะหมดแล้ว อันนี้ไม่ใช่สูตรคุณนะเนี่ย แต่ว่า อันนี้เป็นสูตรคุณ แต่มันล็อกไปแล้วอะอยากเอาออกมาเล่นให้ดูมาก ก็ถ้าทำเสร็จเดี๋ยวมารีวิวเนาะ โอเค ไปเอากระปุกก่อน ค่ะ มาลอนก็แอบใส่ส่วนผสมลับไปแล้ว <laughs> ดูเสียง เดี๋ยวเราจะมา ปิดตาก่อน ก็จะมีน้ำยาทำสไลม์กับ นี่กิสลีนนะคะ ส่วนผ้าปิดตา ไม่ได้โกงนะ เลขอะไร เลข2ถามอีกตอบเอง มันยังเห็นอยู่เลย โอเค ก็จะเป็นภาชนะนะ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า จะหยิบกาวมาใส่นะคะ เดี๋ยวก่อน นี่มันกาวเหรอ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ หาไม่เจอ นี่ ไม่ต้องจับเวลานะ ก็เลยจะไม่ค่อยรีบ แต่จะมาดูกันว่ามาลอนจะทำภายใน2 นาทีได้ไหม โอ๊ยวางไม่ได้ ทิ้งเลยค่ะ อ้าว ไม่มีไม้พายอ่ะ ใส่ไปก่อน เดี๋ยวนะ ไปเอาไม้พายก่อน โอเคก็เปิดนิดนึง ปิดปุ๊ชนี่ ก็คนนะ รู้สึกถึงน้ำกระเด็นนะ กล้องเห็นไหม มันเริ่มโอเค แต่มันเหมือนต้องใส่เพิ่มนะ หนืดมากเลยอะ มันมีฟองไหม มาร้อนว่านี้มาร้อนคนเบาๆนะ มันน่าจะไม่มีฟองเนาะ ถ้าเปิดตามามีฟองนี่ปรี๊ดแตกนะ <laughs> กิสลีนอยู่ไหน กิสลีน เฮ้ยใส่ไปเยอะมากอะ ตกใจมาก ใส่ไปเยอะมากอะเป็นไรไหมอะ เป็นไรไหมทุกคน มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ ก็อาจจะเอาออกนิดนึงนะ คือเอาออกหมดเลยแหละ แล้วก็ ไม่ใช่หมดอะแบบไม่รู้ คือไม่รู้นะ คือจะอธิบายยังไงอะ เหมือนเอาออกหมดหรือเปล่า ตอนนี้มีอยู่ไหมล่ะ ขอเปิดแป๊บนึง เคมี แต่ก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะใส่เยอะมาก กี่นาทีแล้วคะ ไม่มีเสียงตอบรับเลย มันโอเคยังอะ ใช้มือเลยนะ อู้ เออดีแล้วนะ กล้องเห็นไหมคะ โอเค เปิดตาได้ เฮ้ย อ๋อ ดู ทำไมมันเป็นแบบนี้ ฟองเยอะมากเลย ทุกคน ทุกคนเป็นสักขีพยานสิว่ามาลอนก็ มารอน ก็ไม่ได้คนแรงนะ แต่มารอนรู้สึกว่ามารอนไม่ได้คนแรงนะ ทำไมมันกลายเป็นแบบนี้เนี่ย ยืดแต่ก็ใส่อยู่นะ จะเป็นเนื้อที่ทำแล้วกลีเซอรีนก็เกือบหมด ก็เกือบหมดเลย จะจิ้มนะคะ ก็เนื้อดีมาก เดี๋ยวเราจะลองมายืดแผ่นะแผ่ไม่ใช่ยืด โอ้ ยืดได้แผ่ได้ แต่ก็เอาไปขายอยู่นะเนี่ย คือถ้าเนื้อไม่ดีก็ไม่ขาย แต่ว่ามันออกมาเนื้อดีก็จะขาย โอเค 8 นาที เยี่ยม ก็ ทุกคนจะเห็น กระปุกนะคะ แวบๆ เนาะ เป็นจ้า มาลอนขายสลามกระปุกนี่แล้ว ก็มาลอนรู้สึกว่ากระปุกแบบนี้มันจะคุ้มกว่าเนาะ เพราะว่า คืออันนั้นมันกระปุกเล็กนะคะ แต่ก็ตามใจนะคะ กระปุกเล็กอะคือ 20 บาท แล้วก็กระปุกใหญ่แบบเนี้ย 30 สำหรับกระปุกใหญ่อะจะมีกรล็อกให้ แต่ว่ากระปุกเล็กก็ธรรมดาไง แต่ว่ากระปุกมันจะแข็งแรง มันเป็นแก้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแข็งแรง แต่เนี้ยมันเป็นกรล็อก ก็จะล็อกไว้ให้นะ นี่ก่อน นี่ ก็ แต่ว่าตอนเนี้ย มาลอนคิดว่าสูตรใส่กระปุกใหญ่ มันยังไม่พร้อมนะ ดู มาลอนต้องรอกาวน้ำใสจากเพื่อน แล้วก็มาอีกแล้วค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ใครซื้อ สูตรใส3คนแรก เป็นกระปุกเล็กนะ กระปุกเล็กนะคะ ลดเหลือ 10 บาทนะคะ แต่ก็ยังรวมค่าส่งนะ แล้วก็ซื้อมากกว่า2กระปุกเหลือ 5 บาทนะคะ แล้วก็ สำหรับสูตรขุ่นนะคะ กระปุกใหญ่นะคะ สำหรับกระปุกใหญ่ 25 นะคะ จาก 30 เนาะ แล้วก็ กระปุกเล็ก เท่าไหร่นะ 15 เอ้ย ไม่ใช่ 10 เหมือนกับ เหมือน แบบก็เหมือนกันอะ เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย